เซอร์ไพรส์ใกล้วัน Valentine แล้วนะคะ ก็ต้องมีเซอร์ไพรส์กันหน่อยจริงไหมล่ะคะ
ดีบัดดี้เพื่อนซี้คู่ไอทีคุณ คลิปนี้เสนอตอน
อยากทำคลิปเซอร์ไพรส์แฟนใช้แอปอะไรดี ใกล้วัน Valentine แล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเซอร์ไพรส์ให้แฟนประทับใจดี ลองโหลดแอปมาทำคลิปน่ารักน่ารักนะคะ ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ดีมากๆ แถมคุณแฟนของคุณเนี่ยจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ <laughs> ส่วนแอปที่ใช้ทำคลิปเนี่ยนะคะ ก็มีมากมายหลายแอปเลยละค่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ว่า Buddy Donut เนี่ยจะมีแอปเจ๋งๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง มาเริ่มต้นที่แอปแรก Mishika แอป Mishika เนี่ยนะคะ เป็นแอปโซเชียลมีเดียจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ลักษณะหน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับ ไอ จี ที่เราคุ้นเคย แต่มีจุดเด่นกว่า ตรงที่มันสามารถใส่สแตมป์การ์ตูนน่ารักน่ารักดุกดิกดุกดิกลงไปได้ค่ะ อยากลองเล่นดูแล้วใช่ไหมเราไปดูวิธีการใช้งานพร้อมๆกันเลย
เมื่อเปิดแอปขึ้นมาที่มุมขวาบนจะมีไอคอนรูปกล้องวิดีโออยู่ ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จัดการถ่ายคลิปสั้นตามที่ต้องการ ต่อไปขั้นตอนนี้เราจะมีสแตมป์ลวดลายดุกดิกน่ารักน่ารักให้เราเลือกเต็มไปหมด เราก็เลือกใส่ลงไปตามใจชอบได้เลย ต่อไปจะมีฟิลเตอร์ให้เราเลือกปรับสีได้ตามความต้องการค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเลือกเพลง เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กด next ค่ะ ตามด้วยขั้นตอนการใส่เครดิต จากนั้นก็กด Done ได้เลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้คลิปออกมาน่ารักกระดุกกระดิกมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งแบบนี้เลยทีเดียว
เรามาดูแอปถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือแอป Frammy ความสนุกที่สุดของแอป Frammy นี่นะคะ ก็คือเราสามารถตัดต่อใบหน้าของเรา ลงมาใส่ในตัวการ์ตูนได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแนวน่ารัก ตลก หรือว่าโรแมนติกนะคะ และมากกว่านั้นค่ะ เรายังสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมให้เหมือนกับเราได้ เหมาะกับการบอกรักแฟนในเทศกาลนี้มากๆเลยล่ะค่ะ
เมื่อเปิดแอปมากดไอคอนรูปกล้องที่มุมขวาล่าง เพื่อเข้าไปยัง Frammy Studio โดยรวมเราก็จะเห็นว่ามีท่าทางการเคลื่อนไหวของตัวการ์ตูนให้เราเลือกมากมายเต็มไปหมด
เพราะฉะนั้นจึงขอเริ่มจากการถ่ายรูปของเราก่อนเลย โดยกดเข้าไปที่ตรงนี้ค่ะ
เมื่อเข้ามาถึงก็ให้เราจัดการยกกล้องขึ้นมาเซลฟี่ใบหน้าของเรา ตามอารมณ์ต่างๆ ที่แอปกำหนดได้เลยค่ะ
เมื่อได้ใบหน้าตามอารมณ์ครบถ้วนแล้วเนี่ยนะคะ เราก็มาลองปรับแต่งเสื้อผ้าหน้าผมของเรามั่งดีกว่า โดยกดเข้าไปที่ไอคอนรูปเสื้อมุมขวาบน
เมื่อเข้ามาก็จะเห็นอ c เซสซอรีต่างๆ มากมาย เพื่อนๆ สามารถเลือกแต่งตัวได้ตามใจชอบเลย
จากนั้นนะคะก็เลือกตัวการ์ตูนที่เราชื่นชอบ โดยมีให้เลือกหลายท่าทางเลยล่ะค่ะ วิธีการมีดังนี้
เมื่อเลือกท่าทางได้แล้วให้เรากดที่ปุ่มไอคอนวิดีโอตรงนี้ค่ะ จะเห็นแถบสีเหลืองด้านบนกำลังวิ่ง นั่นหมายถึงการว่าคลิปกำลัง record เมื่อพอใจแล้วให้กดปุ่ม pause จากนั้นเลือกท่าทางอื่นที่เราต้องการ แล้วกด record อีกครั้ง ทำซ้ำแบบนี้ไปจนแถบสีเหลืองด้านบนเต็ม ซึ่งนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถปรับแต่งข้อความ หรือเปลี่ยนเพลงได้อีกด้วยค่ะ เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดโอเค แอปก็จะทำการ render วิดีโออีกนิดนึง ซึ่งวิดีโอที่เราปรับแต่งไว้ ก็จะอยู่ที่โฟลเดอร์ชื่อเดียวกับแอปเช่นเคยค่ะ
และแอปสุดท้ายที่จะแนะนำนะคะก็คือ Viva Video ค่ะสำหรับแอปนี้เนี่ยสามารถตัดต่อได้ทั้งวิดีโอ หรือว่าคุณจะเอาภาพหวานๆของคุณกับแฟนมาต่อเรียงกันก็ได้ค่ะ
เมื่อเข้ามาถึงก็จะเห็นไอคอนมากมาย กดเข้ามาที่ Capture จากนั้นแตะปุ่ม Record
Happy Valentine Day รักนะ จุ๊บจุ๊บ
แอปจะทำการ preview คลิปที่เราถ่ายไว้ขึ้นมาให้ดู ที่หน้านี้เราสามารถเลือกธีมหรือเลือกใส่เพลงได้ตามใจชอบ นอกจากนี้เรายังสามารถปรับแต่งลูกเล่นอื่นๆได้อีก เพิ่มเอฟเฟกต์ภาพ ติดสติกเกอร์ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กดแชร์ที่มุมขวาบนได้เลยค่ะ เราสามารถเลือกที่จะ Export เก็บไว้ในแกลเลอรี่ หรือว่าจะส่งให้คนพิเศษของเราเลยก็ได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแอปทำคลิปเด็ดๆที่โดนัทเลือกมาให้เพื่อนๆในวันนี้ ยังไงเนี่ยลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยบัดดี้โดนัทต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย